สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกลับมาพบกับสรุปข่าวเด่นในรอบเดือนที่เกิดขึ้นในจังหวัดมหาสารคามประจำเดือนมกราคม 2555 ซึ่งมีข่าวเด่นข่าวน่าสนใจมานำเสนอให้ท่านได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยครับขอเริ่มต้นด้วยการประกอบพิธีถวายราชสักการะเนื่องในวันยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในวันที่ 18 มกราคม 2555 เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านจังหวัดมหาสารคามได้จัดให้มีการประกอบพิธีถวายราชสักการะถวายราชสดุดีขึ้นที่หอประชุมศาลากลางจังหวัดมหาสารคามเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2555 เวลา 9 นาฬิกาโดยมีนายวีรวัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามถวายพุ่มดอกไม้สดถวายเครื่องราชสักการะกล่าวสดุดีเฉลิมพระเกียรติหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์โดยมีข้าราชการตุลาการอัยการข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนักเรียนนักศึกษามาร่วมพิธีจำนวนมากสำหรับวันที่ 18 มกราคมของทุกปีตรงกับวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยชนะต่อพระมหาอุปราชาเมื่อวันที่ 18 มกราคม ปีพุทธศักราช 2135 เมื่อวันที่ 10 มกราคม 2555 ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายมนัสโนนุชกรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนมูลนิธิ Miracle of Life เป็นผู้แทนพระองค์เดินทางมาในพิธีมอบผ้าห่มเสื้อกันหนาวและสิ่งของพระราชทานจำนวน 500 ชุดให้แก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามซึ่งมูลนิธิ Miracle of Life ร่วมกับจังหวัดมหาสารคามจัดโครงการนี้ขึ้นณหอประชุมโรงเรียนอนุบาลกันทรวิชัยอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามโดยมีนายวีรวัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนายสมชายวันลุผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมหาสารคามหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการครูนักเรียนเฝ้ารอรับในโอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามและหัวหน้าส่วนราชการจำนวน 10 คนได้มอบผ้าห่มกันหนาวเสื้อกันหนาวและสิ่งของพระราชทานให้แก่เด็กนักเรียนและเยาวชนพร้อมทั้งได้จัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้แก่เด็กนักเรียนทุกคนด้วย สรุปอุบัติเหตุทางถนนช่วงปีใหม่ที่มหาสารคามมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น 60 ครั้งบาดเจ็บ 64 คนเสียชีวิต 1 คนศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2555 ของจังหวัดมหาสารคามได้สรุปอุบัติเหตุทางถนนช่วงปีใหม่ที่มหาสารคามระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2554 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2555 รวม 7 วันว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น 60 ครั้ง มีผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุ 64 คน มีผู้เสียชีวิต 1 คน ประเภทของรถที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือ รถมอเตอร์ไซค์ 54 ครั้ง สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือ เมาสุรา 34 ครั้ง มหาสารคามฝึกอาชีพระยะสั้นให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมเพื่อเยียวยาผู้ประสบภัยเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2555 ที่ศาลาการประเรียนวัดจันทร์ประดิษฐ์บ้านมะกอกตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย หน่วยงานในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับเทศบาลขามเรียงได้ร่วมกันจัดฝึกอบรมและส่งเสริมอาชีพระยะสั้นให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตตำบลขามเรียงตามโครงการอาชีวบำบัดสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตและกำลังใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมประกอบด้วยอาชีพทำพานบายสีสู่ขวัญตัดผมเสริมสวยนวดฝ่าเท้านวดคลายเส้นทำเตาประหยัดพลังงานทำขนมทำปลาร้าบองทำปลาส้มเพื่อเป็นการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมให้มีรายได้เสริมโดยมีนายวีรวัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดการอบรม เมื่อวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมาที่ห้องประชุมธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นายวีรวัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้เปิดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนภายหลังประชุมร่วมกับผู้จัดการธกส.ตัวแทนเกษตรกรหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและผู้เกี่ยวข้องว่าจังหวัดมหาสารคามจะนำเรื่องข้าวมาเป็นยุทธศาสตร์และนโยบายหลักที่สำคัญและเร่งด่วนในการพัฒนาคุณภาพข้าวของจังหวัดมหาสารคามให้ได้มาตรฐานมีคุณภาพดีเป็นที่ต้องการของตลาดโดยจะเน้นการพัฒนาแหล่งต้นน้ำพัฒนาพันธุ์ข้าวให้เหมาะสมลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตข้าวต่อไร่ให้สูงขึ้นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรจังหวัดมหาสารคามอย่างยั่งยืน เมื่อวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2555 ซึ่งตรงกับวันเด็กแห่งชาติในส่วนของจังหวัดมหาสารคามได้จัดให้มีการฉลองเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2555 ขึ้นที่หอประชุมโรงเรียนผดุงนารีอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามโดยมีนายวีรวัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดงานอ่านสารและคำขวัญของพระท่านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเนื่องในวันเด็กแห่งชาติที่มอบแก่เด็กๆว่าสามัคคีมีความรู้คู่ปัญญาคงรักษาความเป็นไทยใส่ใจเทคโนโลยีในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้มอบเกียรติบัตรให้แก่เด็กและเยาวชนที่มีความประพฤติดีมีคุณธรรมและเป็นเยาวชนดีเด่นในระดับจังหวัดตามโครงการยกย่องเชิดชูเด็กไทยจำนวน 28 คนโดยในงานจังหวัดได้จัดให้มีการแสดงของเด็กๆการมอบขนมสมุดของรางวัลให้เด็กๆด้วย เมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมาที่สนามหน้าบ้านพักผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้มีการจัดงานวันรวมน้ำใจให้กาชาดเพื่อเปิดรับบริจาคสิ่งของและเงินสดสำหรับนำไปเป็นรางวัลร้านมัจฉากาชาดในงานบุญเบิกฟ้าและกาชาดประจำปี 2555 ที่จังหวัดมหาสารคามร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดจัดขึ้นซึ่งปรากฏว่ามีนายอำเภอจากอำเภอต่างๆทั้ง 13 อำเภอหน่วยงานราชการบริษัทห้างร้านหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหอการค้าหน่วยงานภาคเอกชนธนาคารและผู้มีจิตศรัทธานำสิ่งของเครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นโทรทัศน์รถจักรยานยนต์รถจักรยาน2ล้อหม้อหุงข้าวพัดลมตู้เย็นเสื้อผ้าผ้าห่มและเงินสดรวมมูลค่ากว่า1 ล้านบาทมามอบให้โดยมีนายวีรวัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามและนางนิพาพรชื่นวารินนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามเป็นผู้รับมอบงานนี้ทั้งท่านผู้ว่าและนายกเหล่ากาชาดขอขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ขอให้ได้บุญกุศลกันทั่วหน้านะครับ เมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมาที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามได้มีพิธีเปิดงานมหกรรมบุญข้าวคูณลานแข่งขันหุ่นฟางลิงและของดีอำเภอโกสุมพิสัยโดยมีนายวีรวัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานลั่นของเปิดงานภายในงานมีการออกร้านการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรการจำหน่ายสินค้าโอท็อปของตำบลต่างๆนอกจากนี้ยังมีการแข่งขันการทำหุ่นลิงที่ทำจากฟางข้าวโดยมีประชาชนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมงานจำนวนมาก ในวันเดียวกันนายวีรวัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้นำหัวหน้าส่วนราชการประธานหอการค้าประธานอุตสาหกรรมภาคเอกชนเดินทางไปที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าดูนลำพันตำบลนาเชือกอำเภอนาเชือกเพื่อเยี่ยมชมธรรมชาติพันไม้ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าดูนลำพันพร้อมศึกษาวิถีชีวิตและความสวยงามของปูทูลกระหม่อมปูพันหายากที่พบแห่งเดียวที่ป่าดูนลำพันจังหวัดมหาสารคามมีสีสันสวยงามได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ว่าปูทูลกระหม่อม เมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ห้องประชุมโรงพยาบาลมหาสารคามพลอากาศเอกกำธลสินธุวานนท์รองประธานมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะแพทย์พยาบาลได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมสมาชิกของมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์โดยมีนายวีรวัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมคณะให้การต้อนรับมีสมาชิกมูลนิธิสายใจไทยจากจังหวัดมหาสารคาม101กาฬสินธุ์จำนวน140 คนเข้ารับการตรวจเยี่ยมและการรับบริการตรวจสุขภาพบริการจัดทำบัตรสมาชิกมูลนิธิสายใจไทย เมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาที่วัดป่าบึงวังยาวบ้านวังยาวตำบลเกิ้งนายเมธีสุพรรณฝ่ายนายอำเภอเมืองมหาสารคามได้จัดให้มีการฝึกอบรมเยาวชนกลุ่มเสี่ยงเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เป็นคนดีของสังคมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนพรรษา 84 พรรษาโดยมีนายวีระพลสุพรรณชัยมาศปลัดจังหวัดมหาสารคามเปิดการอบรมมีเยาวชนกลุ่มเสี่ยงสมัครใจเข้ารับการอบรมและบำบัดจาก 13 ตำบล 185 หมู่บ้านเข้ารับการอบรม 50 คน งานประเพณีบุญเบิกฟ้าและกาชาดปี 2555 จัดพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ตามที่จังหวัดมหาสารคามและเหล่ากาชาดจังหวัดได้จัดให้มีงานบุญเบิกฟ้าและกาชาดประจำปี 2555 ระหว่างวันที่ 21-30 มกราคม 2555 ณ บริเวณที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคามซึ่งจัดให้มีพิธีเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่โดยมีขบวนแห่เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและขบวนคำขวัญจังหวัดมหาสารคามที่ว่าพุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรมผ้าไหมล้ำเลอค่าตักกศิลานครแห่ไปตามถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลก่อนมาสิ้นสุดที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองโดยมีนายวีรวัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดงานนอกจากนี้ยังจัดให้มีการแสดงแสงสีเสียงชุดตำนานบุญเบิกฟ้าประกอบพิธีเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ในงานจัดให้มีการออกร้านของส่วนราชการอำเภอภาคธุรกิจเอกชนการออกร้านมัจฉากาชาดการประกวดและจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรการจำหน่ายสินค้าโอท็อปข่าวสุดท้ายขอปิดท้ายข่าวด้วยการจัดพิธีกรรมบวงสรวงแม่โพสพพิธีกรรมเบิกฟ้าเสี่ยงทายการทำนาพิธีการหว่านปุ๋ยลงดินเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินที่กำหนดจัดขึ้นในวันขึ้น3ค่ำเดือน3ซึ่งตรงกับวันที่ 26 มกราคม 2555 ได้จัดขึ้นที่ทุ่งนาบ้านมะค่าหมู่ 1 ตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัยโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนายวีรวัฒน์ชื่นวารินเป็นประธานประกอบพิธีกรรมบวงสรวงแม่โพสพการหว่านปุ๋ยลงดินและสาธิตการทำนาโยนนอกจากนี้มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดภาคเอกชนและเกษตรกรมาร่วมพิธีจำนวนมากพบกับสรุปข่าวเด่นในรอบเดือนในเดือนต่อไปสวัสดีครับ